วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของกินกันซึ่งก็คือ
นี่ก็คือเกี๊ยวซ่าของ Kinza Gyoza ค่ะ ซึ่งมันเป็นแบบว่าเกี๊ยวซ่าที่แบบค่อนข้างดังมากใน Facebook ในช่วงหนึ่ง เพราะว่ามีการทำลักษณะของแพคเกจจิ้งออกมาที่น่าสนใจมากก็คือ เวลาที่เราเปิดเข้าไปค่ะ นี่ข้างในก็จะเป็นเหมือนพิซซ่าแบบนี้นั่นเอง ซึ่งขอบอกว่าราคาต่อกล่องเนี่ยไม่แพงแล้วก็ได้เยอะมากๆ แถมกินเนี่ยก็อิ่มแล้วก็อยู่ท้องมากๆด้วยค่ะ
น่ากินน่ามากมาก
30 ชิ้น 220 บาท 240 บาท
240
240 บาทตกชิ้นละ
8 บาทเอง
แล้วก็มีนี่ด้วยถ้าซื้อพร้อมผักดองอ่ะมันจะราคา260บวกอีก20 บาท
ไม่เป็นไรหรอก 20 บาทแล้วก็ซื้อได้เพื่อของกินจ้ะเพราะว่าเรามี
ไม่ยังไม่กินผักดองไม่ก็20
ผักดองเขากินกับเกี๊ยวซ่าได้วยเหรอ
นั่นน่ะดิทำไมวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเหมือน
เขากินแก้เลี่ยนเปล่า
เขาเรียกกิมจิป่ะ
กิมจิก็คือกิมจิ ผักดองก็คือผักดอง สรุปกิมจิหรือผักดอง
ไม่รู้แต่เขาเขียนว่าผักดองนะแล้วเขาก็มีเขียนแยกข้างล่างด้วยว่าแบบกิมจิ
ไม่ ได้มาเราจะมาเริ่มชิม
หิว อ่ะหนึ่งสองสามชน เอ้ย อืม
คนบนโลกนี้มีอยู่สองประเภทก็คือคนที่กินทีละครึ่งชิ้นกับคนที่ยัดเข้าไปทั้งชิ้นแบบยัดเข้าไปทั้งชิ้นแบบกูนั่นเองค่ะ
แต่รสชาติของหมูอ่ะมันจะเป็นแบบว่า
เจ้มจน
ไม่ได้ให้ซีอิ๊วที่หมักมันนำอ่ะแต่ให้หมูมันนำหมูนำ
จะมาลองน้ำจิ้ม ซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยที่เขาให้มาก็มี2แบบด้วยกัน ก็คือน้ำจิ้มแบบที่เป็นน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าอย่างนี้ปกติกับน้ำจิ้มอีกอย่างหนึ่ง ที่ เราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ว่าเอาแบบปกติก่อน
โกหกว่ะ
ใส่ ได้ไหม ก็ได้
ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะ ก็ดีอ่ะ
นอกจากอร่อยเท่านั้นจ้ะ
ต้องไปกิน
และนี่อีก อันนึงเราก็
เอาเลยเหรอเอา
เอาเลย
อืม
กูต้องใช้ให้คุ้มเลยชีวิตเนี้ย
บอกด้วยเป็นไร
รสชาติเหมือนกันมาก แต่ว่า อันเนี้ยอย่างที่บอกว่าเหมือนมีพริกอยู่อ่ะ คือเหมือนใส่รสชาติของความแบบ พริก ให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนมีรสชาติอื่นที่มันเผ็ดขึ้นเหมือนจะเผ็ดแต่แม่งไม่เผ็ดอ่ะเป็นรสชาติแบบไอ้เหี้ยเหมือนเผ็ดแต่แม่งไม่เผ็ดเพราะว่ากูกินเผ็ดไม่ได้แต่กูกินมันได้
เหมือนจะเผ็ดนะ
มึงเข้าใจไหมคือมันเหมือนจะเผ็ดแต่มันไม่เผ็ดอ่ะ มึงได้อะไร
ได้แบบเนี้ย
เหมือนกินลูกอมพอตเตอร์แล้วถามว่าได้รสอะไรอะ <laughs> ที่กินเข้าไปอะ แต่อันนี้ก็อร่อยคือถ้าเกิดว่าคนอะที่ชอบกินแบบรสชาติที่มันแบบออกจะแบบจัดจ้านนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ดูเป็นญี่ปุ่นเกินไปอะไรเงี้ยก็แนะนำให้กินน้ำจิ้มอันนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบกินแบบ original อะไรเงี้ยแบบหวานๆเปรี้ยวๆแบบเนี้ยก็คือแนะนำให้กินอันนี้ เราก็กินมาสักพักแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกพิกัดที่ไปซื้อมานั่นเองก็คือ ร้านที่อยู่เนี่ยจะอยู่แถบโซนเซ็นทรัลพระราม 9นะคะก็วิธีในการไปก็คือต้องลง MRT สุทธิสารเนาะแล้วก็ออกทางออกที่3นะคะแล้วก็เดินเลาะตลาดมันจะมีแบบว่าตอกเล็กๆอยู่เพราะฉะนั้นก็ให้เดินเลาะตอกไปเรื่อยๆแต่ว่าร้านนี้ค่อนข้างดังแล้วก็ในแฟนเพจของร้านก็บอกว่าให้ถามคนแถวนั้นดูค่ะเพราะว่าเป็นการโปรโมทความดังของร้านนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ ดูแล้วก็รู้สึกว่าอยากกินบ้างนะคะก็ลองไปหามาได้นะคะแต่ว่าต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องคำนวณการเดินทางแล้วก็ดูว่าถ้าเกิดเอารถไปอะไรแบบนี้ต้องหาที่จอดดีๆหน่อยนะคะเพราะว่าคนค่อนข้างแน่นก็ขออนุญาตรีบจบเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าหันไปอีกทีเกี๊ยวซ่าอาจจะหมดแล้วนะคะก็ขอจบไปแค่นี้นะคะบ๊ายบาย เรียนเนาะ
อืมอืมอืม มันแตกต่าง
อะไรนะ
มันอร่อย
อะไรนะหนูคายลิ้นออกมาก่อนไหมหนูคายลิ้นนะ
ลิ้นเรามันยังเปรี้ยอยู่
เปรี้ยว
อืมเปรี้ย
ลิ้นเปรี้ย ว้าว
มาแล้วมาแล้วราคา Kinza เกี๊ยวซ่าเซต6ชิ้น ราคา 50 บาท 1 ถาด มีอยู่ 30 ชิ้น ราคา 240 บาท เพิ่มเครื่องเคียงด้วย โอ้ ราคาเพียงแค่ 260 บาท คุ้มสุดๆไปเลย น่ากินจัง การเดินทางเพียงแค่นั่งรถไฟฟ้าไปลง MRT สุทธิสาร ทางออกที่ 3 ร้านอยู่ตรงข้ามปากซอยอุดมสุข 2 หรือถ้าคุณจะขับรถไปเองที่นั่นมีที่จอดรถให้ด้วยนะ แต่ว่าเป็นลานจอดรถแบบเอกชน ซึ่งก็คือคุณจะต้องเสียตังค์นั่นเอง แต่ร้านเนี้ยเขาดีมากเลยนะ เขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่มเลยนะ โอ้ ดีจัง แต่ถ้าคุณกลัวหลงทาง คุณเพียงแค่ติดต่อสอบถามเบอร์นี้ได้เลยนะ 091-9620-0888 อีกเบอร์ 061-862-9696 เพื่อนๆลองไปดูกันนะ เจฟเจฟว่าร้านนี้ดีมากเลยนะ เจฟเจฟก็ชอบ เพื่อนๆเจฟเจฟก็ชอบ ครอบครัวเจฟเจฟก็ชอบ ลองไปดูนะ บ๊ายบาย